เจนนี่รัชนก หรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ออกมาเคลื่อนไหวแล้วแจงดราม่าเล่นมุกเพื่อความบันเทิงให้ทุนเด็ก เผยข้อดีของการทัวร์ลงแบบนี้ สวัสดีครับคุณผู้ชมก่อนจะไปชมคลิปกันฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม ซึ่งกลายเป็นกระแสดราม่าแรงสนั่นทวิตเตอร์เลยนะครับคุณผู้ชมสำหรับของกรณีของนักร้องสาวอย่างเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น จากคลิปที่แล้วที่เราได้ลงไปให้ดูกันแล้วนะครับผม ซึ่งหลังจากผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งได้นำภาพบนคอนเสิร์ตของนักร้องสาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น มีการเชิญเด็กชายคนหนึ่งให้ขึ้นมาบนเวที จากนั้นก็มีเหล่าแดนเซอร์สาวเซ็กซี่มาเต้นรุมล้อมตัวของเด็กชายคนนี้ จนเกิดเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนัก ซึ่งล่าสุดเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ก็ทราบถึงดราม่าที่เกิดขึ้นแล้ว พร้อมโพสต์แจ้งผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวว่า ขอบคุณทุกคนที่ส่งข่าวนะคะ เจนนี่และทีมงานเห็นข่าวเรียบร้อยแล้วค่ะ ดีแล้วค่ะ ต่อไปจะระมัดระวังการแสดงบนเวทีให้มากขึ้นนะคะ ขอบคุณทุกคนสำหรับคำแนะนำและกำลังใจค่ะ ลุยต่อครับ อึ๊บ ซึ่งทุกครั้งที่น้องๆขึ้นมาร่วมสนุก เราก็พยายามจะหามุกมาเล่นเพื่อความบันเทิงเพียงเท่านั้น และทุกครั้งก่อนเด็กๆลงก็จะมีการมอบทุนการศึกษาให้ตลอดเลยค่ะ และหลังจากข่าวนี้ออกไป ทางวงก็ได้มีการปรึกษากันแล้วค่ะ ว่าจะระมัดระวังเรื่องการแสดงให้มากขึ้นค่ะ ขอบคุณทุกๆคนค่ะ และข้อดีของการเป็นข่าวทัวร์ลงหรือโดนด่าอย่างน้อยก็ทำให้เราได้เรียนรู้และเข้าใจมุมมองจากคนภายนอกนำมาซึ่งการพัฒนาตัวเองนะคะทุกคน เดี๋ยวเรื่องนี้คงต้องดังสักพักและก็คงผ่านไปเหมือนที่ผ่านมาค่ะ ขอบคุณค่ะ